สวัสดีค่ะ อุ๋มนะคะ จาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มพามาชมบ้านสวยอีกหนึ่งหลังนะคะ อยู่ที่บุราสิริวงแหวนอ่อนนุชนี่เองนะคะ เป็นบ้านขนาดกำลังดีเลยนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ ห้าสิบจุดสาม ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ พร้อมทั้งมีสวนรอบบ้านอย่างดีนะคะ เจ้าของบ้านทำสวนไว้แบบลงเสาเข็มไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินเอาทรายลงปูหญ้าเทียมนะคะ เรียบร้อยก็คือ หมดปัญหาเรื่องพื้นที่รอบบ้านทรุดเลยนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวอุ๋มพาชมรอบบ้านก่อนนะคะ นี่เลยภูมิใจนำเสนอห้องต้นไม้ต้นนี้มากนะคะ ก็คือเป็นต้นล่ำซำนะคะ คุณแม่เจ้าของบ้านเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ ปลูกมาเจ็ดปีแล้วนะคะ ก็คือได้ต้นขนาดใหญ่ มูลค่าน่าจะเป็นหลักแสนไว้แล้วนะคะ แค่ต้นไม้ต้นเดียวนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นต้นไม้มงคลรอบบ้านนะคะ มีแก้วเจ้าจอม มีหมากแดงนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะทำพื้นที่รอบบ้านไว้อย่างดีนะคะ ก็คือมีสเต็ปเข้าจากทางด้านข้างบ้านหรือออกมาจากด้านข้างบ้านเป็นมุมนั่งเล่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในบ้านกันต่อค่ะ พอเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ เราก็จะเจอมุมนั่งเล่นนะคะ เป็น living room ของบ้านนะคะ ด้านในก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ จะทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ และห้องนี้นะคะที่สำคัญคือมีทางเข้าห้องน้ำส่วนตัวได้เลยค่ะสำหรับคนที่อยู่อาศัยด้านล่างนี้นะคะ ก็จะใช้ห้องน้ำ common กันกับห้องน้ำแขกได้เลยนะคะ ก็คือมีประตูสองด้านค่ะ แล้วก็พอออกมานะคะนะคะเดี๋ยวอุ๋มพาไปชมที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะ คือมีทางออกสำหรับออกไปด้านข้างบ้านตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่นี่ก็ยังเรียบร้อยสภาพดีอยู่เลยนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาและใช้งานได้เลยเจ้าของบ้านให้ไว้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูครัวนะคะ ครัวน่ารักมากๆ แล้วก็สะอาดเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ เจ้าของติดตั้งเคาน์เตอร์ เครื่องดูดควันเตา แล้วก็ตู้เก็บของต่างๆเพิ่มขึ้นเองนะคะ ก็คือเข้ามาก็คือทำครัวได้เลยสบายค่ะ ด้านหลังของบ้านนะคะทำหลังคาออกมาแล้วก็ติดตั้งระแนงเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างลงเสาเข็มให้หมดแล้วนะคะ ก็คือเป็นมุมที่เรียบร้อยเก็บของก็ได้ มุมซักผ้าซักล้างนะคะ แล้วก็เดินไปทางสวนก็ได้ แล้วก็ออกทางด้านนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขึ้นไปชมชั้นสองของบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชั้นสองนะคะ พอขึ้นมานะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านหน้าของบ้านจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ทั้งสองห้องมีห้องน้ำในตัวทั้งคู่ค่ะ ผมพาไปชมห้อง Master Bedroom กันค่ะ นี่นะคะ ห้อง Master Bedroom ก็จะอยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะทำเป็นมุม Walk-in Closet ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยนะคะ แต่ซื้อเตียงซื้อตู้เพิ่มนิดนึงนะคะอ๋อตู้ไม่ต้องตู้มีแล้วนะคะ มี Walk-in Closet ด้านนี้นะคะ พามาดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการชมบ้านวันนี้นะคะ อุ่มแนะนำมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆนะคะ และถ้าใครชอบนะคะ สามารถเข้ามาชมบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายมากๆ เพราะว่าราคาที่ประกาศขายไว้คือราคาดีมากๆ พร้อมตกแต่งและพร้อมอยู่ แล้วก็ลดปัญหาที่เราต้องมานั่งแก้ไขปัญหารอบบ้านอีกค่ะ ยังไงหากใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ไลน์แอดของเราเลยค่ะ และหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ๋มฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ Home Sweet Home ค่ะ ขอบคุณค่ะ